ขั้นตอนการทำยาหม่องสมุนไพรจากใบพลู ขั้นตอนแรก นำส่วนผสมของยาหม่องที่เตรียมไว้ได้แก่ วัสลีนปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม พาราฟินปริมาณ สามสิบห้า กรัม เมนทอลปริมาณ สามสิบห้า กรัม การบูรปริมาณ สามสิบ กรัม น้ำมันไพลปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร และสารสกัดจากใบพลูพระเอกของเราปริมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรค่ะ เมื่อได้ลักษณะของเนื้อสารตามที่ต้องการแล้ว จากนั้นจะนำไปกรอกใส่ภาชนะตลับอลูมิเนียมที่เตรียมไว้ค่ะ ซึ่งจะเลือกใช้ตลับกลมที่มีขนาด สิบห้า กรัมค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อความสะดวกในการพกพาของผู้บริโภคค่ะ จากนั้นเมื่อเรากรอกสารลงไปในตลับเรียบร้อยแล้ว ก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องแล้วรอให้สารแข็งตัวค่ะ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสอง นาทีด้วยกันค่ะ เมื่อครบกำหนดเวลาเราก็จะได้ยาหม่องสมุนไพรจากใบพลูที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันตามความต้องการได้แล้วค่ะ